ค่ะ ตอนนี้แพรวอยู่ที่ศาลจังหวัดแพร่นะคะ นี่ค่ะ แล้วติดกับซอยศาลจังหวัดแพร่นะเข้ามาค่ะ ก็จะเจอร้านนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวคงห่อตองค่ะ ซึ่งจะบอกว่านะคะที่นี่เนี่ยคือถ้ากินห่อตองอะค่ะ ก็คือซื้อกลับบ้านอะจะโคตรอร่อยเลยค่ะ บางทีถ้าสั่งกินในร้านก็จะบอกว่าขอกินแบบห่อตองค่ะ เพราะมันจะให้ความรู้สึกอร่อยมากๆเลย มันหอมมันหอมไปซื้อกัน อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการสั่งค่ะ เริ่มแรกก็คือจดรายการที่สั่งแล้วก็เขียนชื่อคนสั่งด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงที่เป็น prime time จะเยอะคนเยอะมากๆ ราคาก็คือธรรมดา 30 พิเศษ 40 นะคะ และนั่นค่ะคือจุดความอร่อยค่ะกำลังห่อตองเลยเห็นไหมคะ คือร้านนี้เป็นร้านที่แนะนำอันดับหนึ่งถ้าใครจะมาแพร่นะคะ ต้องกินค่ะทำสดทุกจานเลยค่ะ กินกับใบตองมันจะหอม
กินใบตองด้วยเหรอกินใบตองด้วยเหรอ
<laughs> แล้วข้างในนะคะ เขาก็จะปรุงมาแล้วด้วยค่ะ แค่เรามีหน้าที่คลุกๆแล้วก็กินเท่านั้นเอง คือแพรวทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ ตั้งแต่สมัยที่แพรวอยู่มหาลัยแล้วค่ะ ซึ่งก็ผ่านไปเราจบมาวันกี่ปี 6 ปีได้แล้วค่ะ แนะนำสุดๆเลยค่ะ อร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยนี่คือให้ต่อยเลยค่ะ รีวิวรสชาติหน่อย เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
เอา
เวลากินก็คือเราก็ต้องคลุกๆนะคะ นี่ ลูกชิ้นทั้ง2ลูกขนาดธรรมดา แล้วก็มีหมูแดงอีกเยอะมากนะคะ โอเค มาชิมกัน เราคลุกเรียบร้อยแล้วก็กินได้เลยค่ะเพื่อนๆ ลูกชิ้นใหญ่มาก ก็ซูดอย่างนี้เลย อร่อยมาก อร่อยมากจริงค่ะร้านนี้ แนะนำเลย กินมาตั้ง6 บวก 3เนาะ 9 ปีแล้วค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงความอร่อยเลยค่ะ
ว้าว
ดูคลิปจนจบขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าเพื่อนๆเป็นสายเที่ยว แล้วก็สายกินเหมือนแพรวใช่ไหมคะ อย่างนี้เราต้องมา make friend กันนะคะ อย่าลืมกด subscribe เห็นปุ่มแบบนี้เมื่อไหร่กดเลย หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ค่ะ และดูคลิปอื่นๆของ Channel แพรวนะคะ ตรงนี้เลย